เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคย เป็นประจำกันทุกต้นเดือนครับที่เราจะมาจัดอันดับกันนะกับ สิบ เกมฟรีมาแรงยอดฮิตครับที่มีคนเล่นมากที่สุดเยอะที่สุดประจำเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะครับนับเฉพาะเกมมือถือสโตร์ไทยเท่านั้นนะและวงเล็บไว้เลยเป็นเกมฟรีทั้งหมดทุกเกมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยครับว่าเกมเมอร์เกรียนเมอร์บ้านเรานั้นชอบเล่นเกมไหนกันบ้างและจะมีเกมอะไรที่เข้ามาติดชาร์ตทั้งสิบส่วนเกมไหนจะเป็นแชมป์หรือหลุดออกไปบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่สิบ FIFA Football ครองอันดับที่สิบเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นจริงๆครับสำหรับเกมกีฬาฟุตบอลจากค่าย อี เอ ด้วยความที่เป็นเกมจากค่ายยักษ์ใหญ่นะและแทบจะหาคู่แข่งได้ยากอีกเกมหนึ่งครับเพราะว่าถ้านึกถึงเกมฟุตบอลบนมือถือแล้วแล้วก็ตัวเกมนี้แทบจะหาคู่แข่งไม่ได้เลยด้วยการเล่นที่ไม่ยุ่งยากบวกกับกราฟิกที่สวยงามลื่นไหลมาพร้อมกับลิขสิทธิ์แท้ครับตัวนักเตะสนามถ้าใครได้เป็นคอเกมบอลเนี่ยอยากได้เกมฟุตบอลบนมือถือครับเชื่อว่าชื่อของ FIFA Football เนี่ยถือเป็นตัวเลือกแรกๆเลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่เก้า Luna Mobile The Moon Country เข้ามาเป็นอันดับที่เก้ากันเลยครับสำหรับเกมมือถือเก็บเวล เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับลิขสิทธิ์แท้จากค่ายของ Luna Online ซึ่งตอนนี้ครับตัวเกมทำมาเป็นเวอร์ชันมือถือแล้วทำให้ง่ายต่อการเล่นเรื่องกราฟิกก็มีการพัฒนาให้ดูดียิ่งกว่าเดิมเพิ่มเติมคือความน่ารักสดใสครับเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาแต่โดยรวมเนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกและมีกลิ่นอายของ Luna อยู่พอตัวนะทั้งตัวละครแผนที่ monster อะไรพวกนี้ครับแต่ก็ยังว่านะครับเมื่อทำเป็นเกมมือถือครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็มีทั้งดีใจและก็ผิดหวังกันเยอะพอสมควรหนึ่งด้วยหลายอย่างที่ถูกปรับหลายแบบครับและมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยบ่นถึงการที่ตัวเกมนั้นมีความ pay to win มากจนเกินพอดีซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับตัวเกมนั้นมาพร้อมกับภาษาไทยเต็มรูปแบบและหลายๆอย่างเนี่ยก็ทำมาได้ดีเลยรวมๆแล้วเชื่อว่ายังเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเกมหนึ่งละครับ อันดับที่แปด Garena Free Fire comeback เข้ามาติดชาร์ตครับเป็นเบอร์ที่แปดประจำเดือนนี้กับเขาบ้างนะสำหรับเกม Free Fire ครับเกมขวัญใจน้องๆและวัยรุ่นในยุคนี้หลังจากที่เดือนก่อนหน้าครับหลุดชาร์ตออกไปเล่นเอาแฟนๆเนี่ยบ่นไปตามๆกันตัวเกมนี้ครับแน่นอนว่าตัวเกมของเขาเนี่ยแฟนคลับเยอะจริงๆส่วนเรื่องการเล่นนั้นถือว่าสนุกสนานกับเพื่อนๆและก็หัวร้อนได้เป็นอย่างดีเลยมาพร้อมกับกราฟิกที่เรียบง่ายไม่กินสเปคครับมือถือไม่แรงเนี่ยเล่นได้ทุกเครื่องแน่นอนใครเป็นแฟนคลับของเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อันดับที่ เจ็ด Garena อาร์ โอ วี ล่วงหล่นลงมากระแทกกับอันดับที่ เจ็ด กันเลยทีเดียวนะสำหรับ อาร์ โอ วี ในเดือนนี้ แต่ถึงยังไงเนี่ยก็ยังเป็นเกมที่มีคนเล่นเยอะและติดท็อป สิบ กันทุกเดือนเลย ไม่เคยหลุดออกไปเลยจริงๆครับ แต่ทว่าในเดือนนี้คงต้องหลีกทางให้กับเกมใหม่ๆสดๆกันก่อนนะ ตัวเกมนั้นจะมีการแข่งขัน e-sport อยู่เรื่อยๆครับ และขยันอัปเดต patch อยู่เสมอ ทำให้ครองใจคนเล่นได้เป็นอย่างดีมานานกว่า หก ปีกันแล้วส่วนระบบการเล่นนั้นคงไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้กันอยู่ต้องเคยเล่นกันมาแน่นอน ยังไงใครที่เป็นแฟน อาร์ โอ วี เนี่ยอย่าลืมเอาใจช่วยกันเยอะๆนะครับ อันดับที่ หก Echocalypse เกมมือถือน้องใหม่มาแรงมากๆในเดือนนี้ครับ ที่พุ่งทะยานเข้ามาติดชาร์ตเบอร์ที่ หก ประจำเดือนกันได้อย่างรวดเร็วนี่คือเกมมือถือ Turn Based อาร์ พี จี ครับ ที่จะมาพร้อมกับกราฟิกสไตล์อนิเมะญี่ปุ่น และก็มีภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ แน่นอนว่าเกมมือถือ Turn Based นะครับ เป็นเกมที่ฮิตมากๆในตลาดเกมมือถือนะ เพราะว่าคนเล่นนั้นโคตรจะเยอะเลย จุดเด่นเนี่ยคือกราฟิกที่สวยงามครับ มองแล้วสบายตามากๆ และก็งานดีเอาใจคอเกมอนิเมะ ตัวละครสาวๆครับ บอกได้เลยว่ามีทั้งทรงโตทรงเล็กกว่า หนึ่งร้อย ตัวละครนะ จัดเต็มทั้งเรื่องของเนื้อเรื่อง ระบบการเล่นที่ครบถ้วนครับ ให้เล่นทั้งวางแผนเชิงกลยุทธ์หรือแม้แต่ลูกเล่นอื่นๆอย่างการจีบสาวแต่งบ้านก็มีเหมือนกัน น่าจะถูกใจหนุ่มๆแน่นอน ใครที่ชอบเกมมือถือมาใหม่สไตล์จัดทีม Turn-Based ครับ อยากลองอะไรใหม่ๆจัดเกมนี้กันดูได้เลยครับ อันดับที่ ห้า Super Sus เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่หลุดชาร์ตไปเดือนที่แล้วสำหรับเกม Super Sus ครับ เกมมือถือเกมสไตล์ตอแหลครับ ที่จะให้เราเล่นร่วมมือกับเพื่อนอย่างสนุกและก็ฮาไปพร้อมกัน ในเดือนนี้ครับสามารถกลับเข้ามาติดชาร์ตกันไว้ได้ครับโดยอันดับที่ ห้า นะ เป็นเกมออนไลน์ที่สเปคต่ำมากๆครับ กราฟิกไม่ได้เวอร์วังอลังการแบบเกมอื่นๆ แต่บอกเลยว่าถ้าได้ลองแล้วเนี่ยโคตรจะมันครับ เล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ ยังไงอย่าลืมลองชวนเพื่อนไปเล่นกันดูนะสำหรับตัวเกมนี้ อันดับที่ สี่ Roblox สำหรับเดือนนี้ครับ พี่เขาก็ล่วงลงมาอีกหนึ่งอันดับนะ อาจจะเป็นเพราะเกมใหม่ๆนั้นเปิดกันตูมตามหลายเกมครับ กระแสของเกมนี้เลย drop ลงไปบ้างครับ แต่ถึงยังไง Roblox เนี่ยก็ยังเป็นเกมที่ขวัญใจเด็กๆ และก็หาเกมไหนมาเบียดได้ยากจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะมี Minecraft ครับ ถ้าหากว่า Minecraft เปิดฟรีเนี่ยก็น่าจะสูสีกันอยู่เหมือนกันจุดเด่นหลักๆเลยนอกจากความสนุกแล้วตัวเกมนี้ก็คือฟรีนั่นเองครับ แถมโหมดการเล่นนั้นโคตรจะเยอะ เล่นกันได้ทั้งวัน ยังไงก็ไม่มีเบื่อครับ เรื่องของงานภาพกราฟิกเนี่ยอาจจะดูเด็กน้อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่เรื่องความสนุกความเพลิดเพลินนั้นตัวเกมนี้เล่นได้ดีมากๆเลย ชนิดที่ว่าเกมภาพสวยอลังการหลายเกมเนี่ยก็ต้องแพ้ให้กับเกมนี้ไปละครับ อันดับที่ สาม Marvel Snap เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะ แว็บเดียวก็เข้ามาชิงพื้นที่ที่ สาม ในบอร์ดของเดือนนี้กันไปเลย นี่แทบจะเป็นเกมการ์ดครั้งแรกครับ ที่เข้ามาติด top chart มาแรงกับเขาบ้างสำหรับ Marvel Snap นะครับ เป็นเกมแนวการ์ด ซี ซี จี ครับ จาก Marvel ที่ได้อดีตทีมผู้พัฒนาสร้างของ Hearthstone เนี่ยมาร่วมพัฒนาเกมนี้ด้วย ตัวเกมนั้นเน้นเป็นความรวดเร็วในการเล่นครับ ด้วยแมตช์ที่สั้นกว่า Hearthstone หลายเท่าทำให้เข้าถึงได้ง่ายครับ และอีกอย่างคือซูเปอร์ฮีโร่พวกนี้นะครับ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เล่นง่ายเล่นเพลินครับ ศึกษาแป๊บๆก็เล่นกันได้แล้ว จบเกมได้ภายใน สาม นาที คือกราฟิกนั้นยังแจ่มไปเลยครับ เล่นไวเล่นชิลแบบนี้นะ แถมเป็นมาเวลกันด้วย จัดว่าเป็นหนึ่งเกมคุณภาพที่แฟนๆเนี่ยพลาดไม่ได้เลยล่ะครับ อันดับที่สอง The Horror มือปราบผี ต้องมีของดีอะไรกันบ้างนะครับ งานนี้หรือว่าเกมนี้เขาเล่นของกันแน่ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะ ก็เข้ามาติดอันดับสองกันเลย นี่คือเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ ที่มองผ่านๆเนี่ยอาจจะเหมือนพวก เอ็ม เอ็ม โอ พิมพ์นิยมทั่วๆไปนะ แต่ถ้าว่าไม่ใช่ครับ เขาจะมาในธีมที่แตกต่างจากเดิมมากๆ เกมนี้ครับเป็นสไตล์ horror หลอนๆเลย ที่จะนำผีไทยหลายแขนงครับมาใส่ไว้ในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นหมอผีครับ ใครที่ชอบผีผีนะ เกมนี้ระวังไว้เลย มีทั้งพวกผีจับหัวผีกระแทกหัวนะ คือสารพัดผีจริงๆ ส่วนภาพกราฟิกก็คงตามที่เห็นนี่เลยครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะ ต้องเข้าไปลองกันเองแล้วครับ หากใครที่ชอบอะไรแปลกๆนะ เกมนี้ถือว่าน่าลองมากๆครับ อันดับที่หนึ่ง My Hotspot Story เรียกได้ว่ากระแสเขาแรงจริงๆครับ และไม่น่าเชื่อว่าจะแรงได้ขนาดนี้นะ สำหรับเกมมือถือบริหารร้านหม้อไฟครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะก็สามารถเบียดเกมฟอร์มยักษ์หลายเกมล่วงเป็นระนาวเลยในเดือนนี้ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ จะแรงแค่เดือนเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงกันบ้าง นี่คือเกมมือถือแนวตั้งครับ ที่เป็นสไตล์บริหารจัดการร้านอาหารนั่นเองที่มีให้ทั้งวางแผนธุรกิจ เสิร์ฟอาหารเอง จ้างพนักงาน ฝึกฝนลูกน้องให้เก่งอะไรทำนองนี้นี่แหละครับ ด้วยความที่ตัวเกมของเขาเล่นเพลินเล่นง่ายนะ รองรับภาษาไทย ซึ่งก็แปลมาแบบกวนๆขำๆด้วย และเป็นกระแสโซเชียลเป็นอย่างมากครับ นอกจากนี้เรายังสามารถตกแต่งร้านอาหาร แถมด้วยมินิเกมสนุกๆกันอีกเพียบ กราฟิกนั้นเป็นสไตล์เรียบง่ายเลย เล่นกันได้ทุกเครื่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเนี่ยที่แรกผมว่ากะจะลองเฉยๆนะ พอเข้าไปลองแล้วบอกได้เลยว่าเล่นกันยาวๆครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ สิบ อันดับเกมมือถือเล่นฟรีมาแรงบนสโตร์ไทยครับถ้าใครเป็นแฟนคลับของเกมไหนหรือเล่นเกมไหนแล้วมีอะไรอยากจะบอกเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมครับลิงก์ทั้งหมดแปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปเช่นเคยถ้าชอบก็จัดกันดูได้ยังไงฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆเวลาที่เรานั้นอัพคลิปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ